วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่าเราเห็นคลิป เอ็ม วี ของ The iCon Group นะประมาณสองคลิปด้วยกันคลิปหนึ่งก็คืออ่าเป็นเหมือนแนว
บางระจัน
ชาวบ้านบางระจันใช่ไหมฮึกเหิมมากเลยอีกคลิปหนึ่งก็คือเหมือนอที่มีคนร้ายเนี่ยจะปล้นเงินสดบนเครื่องบิน คือตอนนั้นน่ะคนก็ไปนับดูว่าในคลิปนั้นน่ะมีบรรดาบอสบอสอ่ะทั้งหมดกี่คนเขาเราไปนับเอ้า มันมีต้องหลายคนนี่แล้วคนที่เหลือเนี่ยทำไมไม่ถูกจับไปด้วยทีนี้เขาก็ตามหาตัวสองบอสอยู่ครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นใครบ้างอ่ะไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้ นี่ครับ เพจดังได้เผยแพร่ เอ็ม วี ของ The iCon Group นะฮะโดยมีบรรดาบอสบอสของ The icon เนี่ยนะฮะ นำแสดงกันหมดทุกคนเลยทีเดียวนี่เขาก็พยายามจะนับเป็นรายคนเห็นไหมมีบอสกันด้วยมีบอสพอลด้วยนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับการปล้นเงินสดบนเครื่องบินแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับถูก The iCon Team เนี่ยตลบแผนเป็นฝ่ายจับกุมคนร้ายได้แทนนี่ดูแล้วโอ้โหเหมือนหนังเลยนะเหมือนหนังจริงๆครับ ท้าย เอ็ม วี ครับมีการระบุข้อความบอกว่าบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เราไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวคนเดียวแต่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากสักแค่ไหนก็เป็นไปได้ถ้าเราร่วมใจกันลงมือทำนี่ แล้วทิ้งท้ายเนี่ยนะฮะมีชาวเน็ตเข้าไปตามหาสองบอสที่ยังรอดพ้นหมายจับอยู่นั่นก็คือบอสตายกับบอสต้นน้ำนั่นเอง <laughs> นี่ นี่เห็นปะ กำลังตามหาสองบอสที่ว่านี้ว่าทำไมไม่ถูกจับไปด้วยครับ ทีมข่าวของเราพยายามจะติดต่อหาสมาชิกที่เป็นลูกข่ายของบอสตายกับบอสต้นน้ำครับ จนกระทั่งไปเจอ น้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องฟ้า น้องฟ้าเธอโพสต์ข้อความว่าบอสของเราน่ารักทุกคนเลยแล้วก็แฮชแท็กบอสมินบอสต้นน้ำแล้วก็บอสโอมนี่ นี่ฮะ นักข่าวของเราก็พยายามจะตามหาบ้านของน้องฟ้าที่ว่านี้ครับที่คาดว่าน่าจะเป็นลูกทีมของบอสต้นน้ำพอไปถึงที่บ้านบ้านปิดเงียบเลยไม่มีคนอยู่นะทีมข่าวพยายามจะโทรไปหาน้องฟ้าโดยตรงเจ้าตัวก็ไม่ยอมรับสายเนี่ยนะอ้าวก็เลยไม่รู้ว่า ทีเนี้ย บอสตายกับบอสต้นน้ำเนี่ยหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้คุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะครับ ก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวสั้นๆบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่า โชคโคตรเข้าข้างในที่สุดผมก็หาคุณจนเจอแล้วก็แฮชแท็กชายผู้อยู่เบื้องหลังบอสพอลสนุกละนี่
หมายถึงสองคนนี้เลยเหรอ
เออ
บอสตายกับบอสต้นน้ำเพราะว่าบางกระแสก็บอกว่ามีบิ๊กบอส
อืม
มีอักษรย่อออกมา
เออ
ก็ไม่รู้ว่าสรุปแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็เป็นบิ๊กบอสมีกี่คนกันแน่นะคะ
เนาะ
เออแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็เป็นกระแสข่าวในโซเชียลอะสุดท้ายก็ต้องหาข้อเท็จจริงก่อนที่จะนำเสนอละกันนะคะคุณผู้ชมเอาเรื่องของคนที่เคยสร้างรายได้ได้หลักแสนต่อเดือนนะคะสุดท้ายก็ออกมาเปิดใจอยู่ดีเพราะว่าเหตุผลที่ลาออกคุณลองคิดดูถ้าเรามีรายได้หลักแสนต่อเดือนอยู่แล้วแล้วเป็นหัวหน้าทีมอะ
ใช่ อืม
แต่ทำงานเพราะอะไรถึงลาออกเมื่อสองปีที่แล้วอะ
เออมันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างนะ
เนาะเพราะรายได้ก็จูงใจมากเลยนะคะเขาบอกว่าเขาเหนื่อย ที่เห็นว่าได้หลักแสนต่อเดือนแต่เขาเป็นหนี้หลักล้านพอต้องปิดดีลให้ได้ควักเงินตัวเองซื้อของอะไรแบบนี้ ไปฟังสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาเมื่อสองปีที่แล้วกันค่ะ เขาชื่อว่าคุณก๊อตนะคะเป็นอดีตผู้บริหารระดับสูงของ The iCon Group เลยนะคะ เป็นทีมของบอสปันค่ะ ช่วงแรกๆก็คือทำงานก็สนุกดีนะคะทำยอดเปิด dealer ได้ต่อเดือนร้อยถึงสองร้อย dealer เยอะมากนะคะ ก็คือต้องปั่น dealer ให้ได้เพราะว่าจะได้สร้างรายได้ให้กับตัวเองอันนี้เป็นไปตามกระบวนการอยู่แล้ว ถามว่ารู้จักกับ The iCon Group เมื่อไหร่ช่วงโควิดค่ะจากนั้นลงคอร์สเก้าสิบเจ็ดบาทตาม step เหมือนทุกคนเลยเรียนรู้การทำธุรกิจออนไลน์ฟังการบรรยายของโค้ชและบอสที่ประสบความสำเร็จวันนั้นฟังเสร็จเปิดดิว สองแสนห้าหมื่น เลยค่ะโอ้เขามีพลังในการโน้มน้าวใจสูงมากนะคะที่นี่ เปิดดิวหลายคนแล้วนะคะดิวแรกก็คือ สองแสนห้าหมื่น เลย ช่วงแรกก็อยู่ในทีมบอสปันก็จะต้องให้ทุกคนเนี่ยออกตังค์ช่วยกันยิง ad โฆษณาถ้าจำไม่ผิดหลายๆคนบอกว่า ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทเนี่ยค่ะอ่ะก็ลงเงินกันไปคือค่ายิง ad เยอะเหลือเกินแล้วตัวเขาเองทำหน้าที่ในกลุ่มก็คือเป็นคนที่ยิง ad เลยนะคะ ยิงทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับได้นอน ซ้ำยังต้องไปดูแลลูกค้ารายใหม่ๆที่ต้องเปิด dealer ลงคอร์สเพิ่มอะไรแบบนี้ตลอดเวลา จนทำให้ร่างกายทรุด ต้อง admit ถึงหกครั้งอะ ตั้งแต่ทำงานกับ The iCon admit หกครั้งเพราะร่างกายทรุด แล้วช่วงนั้นแม่เองก็เสียชีวิตแล้วตอนนั้นเขาทำงานหนักมากจนกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าหนักเกินไปหรือเปล่าสุดท้ายก็ลาออกลองฟังดูค่ะ
ถ้าเป็นตำแหน่งก็ก็ถือว่าเป็นแม่ทีม
เราอยู่ภายใต้บอสใครคะ
อ่ะบอสปันก็ลองจากบอสปันเอ่อบอสปันก็จะมีลูกติดตัวบอสปันก็จะเป็นหลายๆสายออกมาก็ จะร่วมๆเกือบสองปีได้แล้ว ก็ตอนที่ออกมามัน เราเข้าไปตอนโควิดเนาะแล้วก็ เอ่ออยากไปหารายได้แล้วมันก็ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ทันคิดอะไรแล้วก็เอ่อมันก็โตแต่พอสักพักหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบมันเริ่มขายของไม่ได้แล้วก็สุขภาพก็ไม่ดีแล้วก็คุณแม่ไม่สบายมันไม่มีเวลาแบบ มาดูแลที่บ้านเลยต้องบอกว่าตอนแรกเข้าไปเราไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าถูกหรือผิดด้วย แต่เราก็เข้าใจว่าทุกอย่างมันถูกต้องหมดทุกอย่างอยู่แล้วตามที่เขาบอกเราถูกไหมไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนบริษัทหรือ อะไรก็แล้วแต่แต่ช่วงที่เราแค่ตกใจเพราะว่าตอนนั้นโควิดล็อกดาวน์มันก็เลยโตสวนกระแสมาแรงๆแล้วตอนนั้นเราอยู่ในบรรยากาศตลอดเวลาซึ่งไม่ไม่มีเวลาไปคิดอะไรเลยไม่มีเวลาไปคิดเรื่องตัวเองยังไม่มีเวลาเลยมันก็เลยไม่รู้ว่า มันผิดหรือมันถูกแต่พอเริ่มเห็นมีผู้เสียหายเราก็เริ่มมานั่งนั่งย้อนคิดว่าเออนะตอนนั้นมันก็ทีมเราบางคนก็ขายไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครอบครัวเราเนี่ยลงทุนไปกับ The iCon เท่าไหร่คะเห็นว่าหลายล้าน
ก็เบ็ดเสร็จรวมก็ น่าจะร่วมๆประมาณ สามถึงสี่ล้านได้ประมาณ ถ้าถามว่าได้ไหม มันก็ได้ แต่ถ้าระหว่างจ่ายระหว่างเดือนที่ต้องจ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าโฆษณา อ่าค่าทีมหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าถามไปเสร็จแล้วเรา เราก็ยังเป็นหนี้เลยนะ ตั้งแต่ไม่ไม่ไม่เคยรู้เรื่องรายได้นะ ว่า
บอสปันที่เห็นมาหน้าจอกรอบขวาเนี่ยนะคะก็คือเป็นหนึ่งในสิบแปดผู้ต้องหาที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้เป็นเซตแรกอยู่แล้วนะคะรู้ไหมคะว่าเขาเป็นหนี้บัตรเครดิตตลอดเพราะอะไรต้องมาซื้อสินค้าไงแล้วของขายไม่ได้ตรงนี้แหละค่ะที่กลายเป็นสิ่งที่เป็นช่องโหว่ทางกฎหมายและการทำให้แต่ละบอสโดนจับเพราะเนื่องจากว่าไม่ได้เกิดจากการขายของจริงๆเกิดจากการหา dealer หรือว่าลูกขายคนใหม่อ่ะ ตัวเขาเองเขาบอกว่าถ้าหากในขบวนทีมคุณสามารถเปิด dealer ได้มากถัดจากคุณไปคุณก็จะได้ส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นไปซึ่งที่ The iCon Group เขาตัดรายได้เดือนต่อเดือนทุกคนจะเห็นยอดตัวเองแล้วมันก็จะยิ่งกระตุ้นกิเลสให้เราต้องหาลูกทีมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเราไม่ได้เงินจากขายของแล้วไงเราได้เงินจากการได้สมาชิกเพิ่มอ่ะตรงนี้ต่างหากที่มันกลายเป็นสิ่งที่เหมือนจะผิดกฎหมายจนทำให้สิบแปดบอสโดนจับไปในที่สุดเนี่ยนะคะเอาล่ะค่าลงคอร์สเก้าสิบเจ็ดบาทอันนี้เป็น step อยู่แล้วแล้วใครที่สามารถดิวคนให้มาเปิดบิล สองแสนห้าหมื่น ได้เป็นลูกทีมของเรา คุณก็จะได้เปอร์เซ็นต์สมมุติว่าลูกทีมเราเปิดดิวได้เราก็ได้เปอร์เซ็นต์อยู่ดีเพราะเราอยู่บนหัวถูกไหมเออถ้าหากว่าเราหาเองได้เท่ากับว่าเราก็เพิ่มขาที่เป็นลูกทีมของเราให้ช่วยหาตังค์เพิ่ม อันนี้อธิบายไปทุกคนก็เข้าใจดีอยู่แล้วมันเป็นลักษณะของลูกข่ายแล้วเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ได้นะคะส่วนการขายของมีกำหนดว่าทุกคนจะต้องซื้อแล้วขายออนไลน์ก็ยอมรับว่าเขาเครียดที่แบบ admit หกครั้งตลอดระยะเวลาการทำ The iCon เพราะว่าเขาขายของไม่ได้ไง
อืม
เราเครียดกับการต้องหาคนเพิ่มอ่ะ รู้ไหมของเขาอะเขากินเองจนไม่ไหวแล้วเขาทำยังไง
ยังไงฮะ
ถวายสังฆทานที่วัด
โอ้ตาย
ถวายตลอดจนกระทั่งรู้ไหมคะหลวงพ่อบอกว่าโยมปกติหลวงพ่อจะต้องไม่พูดใช่ไหมคะเวลาญาติโยมถวายอะไรก็แล้วแต่ หลวงพ่อถึงกับทนไม่ไหวละ โยมรอบหน้าไม่เอาแล้วนะ
เออไม่เอาแล้วใช่ไหม
ไม่เอาแล้วนะเพราะอะไรคือพระคุณเจ้าไม่ได้ปฏิเสธข้าวของแต่บอกว่ากาแฟกับโกโก้ล้นวัดแล้วโยม
โอ้ยตายเดี๋ยวมันจะหมดอายุก่อน
กินไม่ทัน เดี๋ยวจะหมดอายุก่อน
อืมคือปกติเนี่ยช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่บางวัดก็จะมีการทอดกฐินกันใช่ไหม่
ใช
แล้วก่อนหน้านี้บอสพอลของ The iCon Group เนี่ยก็จะไปเป็นเจ้าภาพในการจัดงานทอดกฐินกันตามวัดต่างๆ
อืม
ตอนนี้บอสพอลถูกจับไป
อืม
บรรดาวัดที่บอสพอลจองเป็นเจ้าภาพไว้ ไม่รู้จะไปยังไงต่อเลยคุณผู้ชมครับไปดูวัดที่จังหวัดตรังนิดนึง วัดกระพังสุรินทร์พระรามหลวงจังหวัดตรังครับบรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบเหงาเลยหลังก่อนหน้านี้ทางวัดกำหนดทอดกฐินพระราชทานวันที่สองพฤศจิกายนนี้ โดยมีบอสพอลเป็นเจ้าภาพครับ แต่หลังจากที่บอสพอลถูกจับไปเนี่ยวัดต้องยกเลิกกระทันหันขึ้นมาเลย แล้วก็บอกยังหาเจ้าภาพคนใหม่ไม่ได้ครับ
คิดว่าไม่ยาก เพราะหลายคนชอบจองกฐินแล้วจองกันไม่ทันอยู่แล้ว
โอ้
นี่ไงคะเสียบเลยวัดนี้
เสียบเลยนะ
เสียบได้เลย
เออเบื้องต้นครับวัดเอาป้ายเจ้าภาพกฐินของ The iCon Group ออกไปทั้งหมดแล้ว ขณะเดียวกันเห็นบอกว่าทางจังหวัดตรังเองก็มีคนเข้าไป เรียกร้องค่าเสียหายกันครับไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว ความเสียหายก็อยู่ที่ประมาณหลัก เจ็ดแปด ล้านบาทนะเพราะว่าแต่ละคนเสียหายประมาณหลักแสนบ้างหลักล้านบ้างนะครับที่จังหวัดตรังมีผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วยี่สิบหกคนด้วยกัน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่โอ้โหเป็นที่น่าตกใจพอสมควรเกี่ยวกับพระกับเจ้าด้วยคุณผู้ชมครับเพจอีซอกขยี้ข่าวโพสต์ภาพสลิปการโอนเงินแฉว่าบอสพอลเนี่ยโอนเงินทำบุญเข้าบัญชีส่วนตัวของพระรูปหนึ่งชื่อว่าพระอุดรบุญชูล่าโอ้โหแล้วโอนทำบุญแบบช่ำๆเนี่ยส่วนใหญ่โอนที่ สองแสนบ้าง หกแสนบ้างบางเดือนโอนไป สองสาม รอบเลยนะครับในระยะเวลาไม่กี่ปี รวมๆกันเนี่ยเงินบริจาคเห็นว่าน่าจะมากกว่าสิบสองล้าน อ้างบอกว่าทำบุญวัดสว่างน้ำใสแต่ไม่รู้ว่าทำไมไม่โอนเข้าบัญชีวัดทั้งๆที่บัญชีวัดก็มีแต่มักโอนผ่านพระรูปนี้ตลอดเวลา แว่วๆมาว่าบอสพอลค่อนข้างสนิทกับพระรูปนี้มากซะด้วยครับ มักจะทำบุญที่นี่เป็นประจำและเขาบอกว่าให้ลองตรวจสอบดูอาจจะเจออะไรดีๆนะรวมไปถึงบอสปันก็เอากับเขาด้วย ก่อนหน้านี้ครับบอสพอลเคยโพสต์คลิปพาคณะของ The iCon Group เนี่ยไปทำบุญที่วัดนี้ด้วย อ่าหลังจากที่เราเห็นเรื่องราวนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่วัดสว่างน้ำใสอยู่ที่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นเลยครับ เดินไปดูรอบวัดนะสังเกตดูว่าที่ศาลาปฏิบัติธรรมแล้วก็พระมหาเจดีย์พุทธมณฑลเนี่ย มีชื่อบอสพอลมีชื่อบริษัท The iCon Group ด้วยสลักไว้ที่ฐานบทสวดคาถาแล้วก็บางทีก็ไปอยู่ด้านหลังพระพุทธรูปนะ ทีมข่าวของเราครับโอ้โหโชคดีมากๆไปเจอพระมหาอุดรบุญชูล่าพอดิบพอดีเลยเพราะว่าปกติเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยจะไปจำวัดอยู่ที่กรุงเทพหลังออกพรรษาก็กลับมาอยู่ที่นี่ครับ พระมหาอุดรชี้แจงบอกว่ารู้จักกับบอสพอลเมื่อสิบปีที่แล้ว ขณะที่จำพรรษาอยู่ที่วัดในกรุงเทพบอสพอลก็ไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมและก็ร่วมทำบุญเป็นครั้งคราวนะครับส่วนกรณีที่บอกว่ามีการ โอนเงินเข้าบัญชีอาตมาสิบสองล้านกว่าบาทเนี่ย พระมหาอุดรยืนยันบอกว่ามันไม่ถึง
อืม
จริงๆแล้วประมาณ ห้าหก ล้านเท่านั้นเองในช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาแล้วเงินที่ได้โอนมาอาตมาก็เอาไปทำบุญต่อจริงๆเอาไปพัฒนาวัดไปสร้างศาลาปฏิบัติธรรมไปสร้างพระพุทธรูปบนเจดีย์ไปขุดบ่อเจดาอ่ะไปขุดบ่อบาดาลไปสร้างกำแพงวัดติดตั้งโซลาร์เซลล์เดินสายไฟท่อน้ำแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนักข่าวเราก็จี้ถามไปเลยบอกว่าเอ้าหลวงพ่อแล้วทำไมไม่ให้เขาอ่ะโอนเข้าบัญชีวัดทีเดียวเลยมันจบ หลวงพ่อบอกว่าเฮ้ยขั้นตอนมันยากนะ โยมปกติอะสมมติว่าโอนเข้าบัญชีวัดเนี่ยต้องให้พระแล้วก็กรรมการวัดอีกสองคนเนี่ยไปเบิกพร้อมๆกันมันยุ่งยากแต่ถ้าโอนเข้าบัญชีอาตมาเองปุ๊บเนี่ย พออาตมาได้เงินอาตมาก็ไปบอกเจ้าอาวาสทีเดียวมันง่ายกว่าเอาไปฟังเสียงนิดนึงครับ
โยมโอนมาหลวงพี่ก็มาทำทุกอย่างที่โยมเห็นในวัดนี่แหละนะครับ
ก็คือเอามาที่วัดนี้วัดเดียว
วัดวัดเดียวเลยนะครับวัดวัดเดียวเลยละเพราะเป็นวัดบ้านเกิดจะไม่ไปทำที่อื่นนะฮะเพราะว่ากลัว กลัวเขาจะตำหนิเมื่อเมื่อเมื่อก่อนนี้ที่วัดก็จะ มีเปิดบัญชีวัดต้องมีสาม สามคน มีพระแล้วก็ฆราวาสสองอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้ เวลาไปเบิกมันยากนะครับ คนหนึ่งไปคนหนึ่งไม่ไป แล้วก็อายุก็มากการใช้มันมันเลยไม่สะดวกในการทำงาน
คือมันง่ายแต่เขาป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการทุจริตไงหลวงพ่อนะ เออหลวงพ่อก็บอกว่าเอาจริงหลวงพ่อยังไม่รู้เลยว่าเขาทำหากินอะไรรู้แต่ว่าเขาค้าขายเท่านั้นเองแล้วที่ผ่านมาที่เห็นมีรูปคู่อ่ะคือตอนนั้นเนี่ยคือบอสพอเนี่ยชวนหลวงพ่อไปไหว้พระใหญ่ที่วัดแห่งหนึ่งที่ภาคกลางจำไม่ได้ว่าจังหวัดไหนแต่ตอนนั้นบอสพอมาขออาตมาถ่ายรูปนะ
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยนี่
อืมเขาเขามองว่าเป็นการฟอกเงินเอามาทำบุญอะไรแบบนี้เนาะ
อืม
เออก็ชี้แจงแล้วกันพระคุณเจ้าชี้แจงที่มาที่ไปของเงินที่ได้มาว่าเอาไปสร้างนะคะสิ่งสาธารณูปโภคภายในวัดจริงๆก็จะพ้นข้อครหาไปแต่บินยังเก็บไว้อยู่หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะมาดูเรื่องคุณกันจอมพลังนิดนึงค่ะแน่นอนว่ามีคนมาร้องทุกข์กับคุณกันจอมพลังอ่ะร่วมสองร้อยคนได้นะคะเดี๋ยวจะมีตอบ
อ่า
ข่าวด้วยนะคะเรื่องที่บอกว่าคุณกันรู้เรื่องบิ๊กบอสที่อยู่ภายใต้ ดิไอคอนอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณกันตอบยังไงเดี๋ยวลองฟังทีเนี้ยเรื่องที่น่ายินดีอย่างหนึ่งคือตอนนี้สภาทนายความเหมือนจะเข้าร่วมในการช่วยเหลือประชาชนในการฟ้องแพ่งละที่ผ่านมาเรายังเห็นสภาทนายความเงียบๆใช่ไหมคะเริ่มมี action แล้วค่ะคดีแพ่งนี่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้และเจ้าทุกข์ก็คือไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายจ้างทนายด้วยเพราะว่าสภาทนายความจะดูแลตรงนี้ให้เดี๋ยวฟังเพิ่มเติมแล้วกันจากคุณธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขค่ะ
อ๋ออย่ากังวลเลยครับเนี่ยผมยืนยันให้แล้วว่าไม่มี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอย่างน้อยสุดวันนี้เนี่ย วันนี้มาเห็นแต่งแต่งชุดธรรมดานี่ก็แสดงว่า วันนี้มามาในความเป็นทนายความนะไม่มีหรอกครับค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นใครที่ไปเรียกมาก็ ก็ก็มากระซิบหน่อยก็แล้วกันกระซิบกันจอมพลังก็ได้นะแล้วเดี๋ยวจะดีดหูให้นะไอ้ที่มันไปไป fake news ทั้งหลายอ่ะเนาะเออนะมันไม่มีหรอกถ้าถ้าบอกไม่มีตังค์ก็ไม่มีตังค์ก็ตบมือให้พาทนายความหน่อยสิ
ยาจัดการไปตอนนี้แพ่งสภาทนายความจัดการให้แล้วทีนี้มาดึงข่าวลือที่บอกคุณกันจอมพลังกับพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเป็นสองคนที่รู้ข้อมูลจากสายข่าวหรือคนที่อยู่ในวงในว่าบิ๊กบอสคือคนนี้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 คือเขาถามว่าคุณกันสรุปว่าคุณกันรู้แล้วใช่ไหมแล้วพี่หนุ่มกรรชัยก็รู้แล้วใช่ไหมดูว่าคุณกันตอบยังไงคะ
ผมไม่สบายใจมากมีรูปพี่ธนกิจด้วยรูปผมด้วยรูปพี่หนุ่มด้วยบอกว่าประชาชนสงสัยว่ามีการทำงานแบ่งกันแบบ อะไรอ่ะเป็นหน้าที่ต่างๆนะเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นหรือเอาข้อมูลจากชาวบ้านเพื่อไปให้บอส พอหรือไม่ ผมผมทำไปทำไมอ่ะผมจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะผมยังงงผมจะทำแบบนั้นเพื่ออะไรผมถามผมถามทุกคนมาที่มาอยู่ตรงเนี้ยทุกคนผมถามเอาจากใจจริงนะทุกคนไว้ใจผมนะครับที่มาหาผมไว้ใจผมไหมครับ อ่า นะครับคือ ผมไม่ได้มาเอาอะไรเลยไม่ได้อยากได้อะไรจากทุกคนเลยผมคิดว่าผมมีพลังอะไรผมใส่ให้ทุกคนเต็มที่วันนี้นะครับผมอยากผมอยากชี้แจงหนึ่งปกป้องเคสของผมนะแล้วก็ปกป้องตัวผมและพี่หนุ่มด้วยคนที่เขาทำงานอ่ะวันนี้ ผมเสี่ยงนะ พี่หนุ่มเสี่ยงนะครับทุกคนนะออกมาเล่นงัดกันแบบนี้ ทุกคนมีครอบครัวนะ ผมไม่รู้ว่าท่านจะมีปัญหาอะไรกับใครแต่ที่ที่ออกไปอ่ะที่รวมมาเป็นผมอ่ะผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่นะครับเป็น
ทำเป็นสกู๊ปข่าวเลยนะจากสื่อสื่อหนึ่งอะค่ะเป็นสกู๊ปออกมาเลยจริงๆปัญหาของคุณกันจอมพลังกับพี่หนุ่มกรรชัยที่ถูกอ้างเกี่ยวโยงว่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นใครแล้วเหมือนกับมีการช่วยเหลือทางคดี อะไรกับบิ๊กบอสอยู่เนี่ยนะคะอันนี้คุณกันตอบมาแล้วจริงๆมันก็มีอีกคลิปหนึ่งออกมาจากสื่อสื่อหนึ่งเหมือนกันเรื่องของทนายตั้ม
โอ้
ถ้าคนได้เห็นแล้วตอนนี้ทนายตั้มแชร์เองด้วยบอกว่าเขาโดนกล่าวหา
อืม
ซึ่งข้อหาค่อนข้างรุนแรงก็จะจะมีการชี้แจงกันต่อไป
ครับแล้วก็ด้านคดีเห็นบอกว่าตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเตรียมบุกเรือนจำนะครับแจ้งข้อหา สิบแปด บอสเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นข้อหาฟอกเงินข้อหาพรกกู้เงินแล้วก็ข้อหาอั้งยี่ซ่องโจร
อืม
รวมไปถึงจะเตรียมเอาผิดผู้ต้องหาล็อตสองต่อไปด้วย